สวัสดีนะฮะเรากลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะฮะกับเกม Blade and Soul นะเดี๋ยวในคลิปนี้เนี่ยเราจะพาทุกคนมาดูกันนะว่าคลิปไหนบ้างสกิลไหนบ้างที่เราควรปลดนะฮะเนื่องจากว่ามีทุกคนเรียกร้องกันมามากมายเหลือเกินนะฮะว่าเมื่อไหร่จะทำคลิปปลดสกิล ตอนนี้ก็ทำให้แล้วนะฮะเรามาเริ่มกันเลยกันนะฮะกันที่สายลมกันก่อนนะมาดูกันที่สายลมกันก่อน สกิลแรกที่เราจะมาดูกันคือสกิลนี้กุหลาบพิษนะฮะพื้นฐานของมันเนี่ยก็คือว่าเมื่อใช้เนี่ยจะสามารถยิงผึ้งได้ทันทีโดยไม่ต้องร่ายนะและทะลุการปรับป้องนะฮะ เราลองมาดูกันซิว่าถ้าเราปลดแล้วเนี่ยมันจะมีความสามารถอะไรเพิ่มขึ้นมาบ้างนะฮะความสามารถที่เพิ่มขึ้นอันแรกก็คือว่าเพิ่มความเร็วในการโจมตีต่อเนื่องและเพิ่มความเร็วขีปนาวุธ ความเร็วในการโจมตีต่อเนื่องคืออะไร ความเร็วในการโจมตีต่อเนื่องนะฮะมันก็จะเป็นแบบ ยิงได้ถี่ขึ้นอ่ะนึกออกปะเนี่ยมันจะยิงแบบกดคลิกซ้ายได้ถี่ขึ้นอ่ะ นึกออกไหม ส่วนความเร็วของขีปนาวุธคืออะไรความเร็วของขีปนาวุธก็คือว่า ไอ้กุหลาบกับผีเสื้อที่มันยิงออกไปเนี่ยจะสามารถพุ่งได้เร็วขึ้นนะพุ่งไปหาศัตรูได้เร็วขึ้นนึกออกไหม เดี๋ยวเรามาดูกันตอนท้ายแล้วกันว่ามันจะเปรียบเทียบแล้วมันจะเป็นยังไงนะฮะ ซึ่ง อันนี้เนี่ยถามว่าควรปลดไหมดูแล้วก็คิดว่าควรปลดแน่นอนนะฮะเพราะว่าสกิลคลิกซ้ายเนี่ยเป็นสกิลที่เราใช้อยู่ตลอดเวลา นะฮะไม่ว่าเราจะตีมอนทำอะไรเนี่ยมันต้องคลิกซ้ายอยู่ตลอดถูกไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยปลดแล้วน่าจะใช้คุ้มแน่นอนนะครับปลดสกิลนี้แล้วน่าจะใช้คุ้มนะฮะ และสกิลยิงผึ้งอันนี้เนี่ยนะมันจะไปเกี่ยวพันกันกับสกิล กุหลาบพิษอันนี้มันจะไปเกี่ยวพันกันกับสกิลยิงผึ้งอันนี้นะฮะก็คือว่าอะไร เพราะว่าเวลาเราใช้กุหลาบพิษเนี่ยเราจะทำให้สามารถใช้ยิงผึ้งได้โดยไม่ต้องร่ายถูกป่ะปกติยิงผึ้งเนี่ยมันจะต้องร่ายนะร่าย 2.5 วิแต่พอเราใช้กุหลาบพิษเนี่ยยิงผึ้งเนี่ยไม่ต้องร่ายเพราะฉะนั้นนั่นหมายความว่าถ้าเราใช้กุหลาบพิษได้เร็วขึ้นยิงได้ถี่ขึ้นหมายความว่ายิงผึ้งเนี่ยก็จะยิงได้เร็วขึ้นเช่นเดียวกันมาดูสกิลอันกุหลาบพิษแบบที่2กันบ้างนะฮะ แบบที่2เนี่ยความสามารถพื้นฐานของเขาเนี่ยมันจะไม่ค่อย work เท่าไหร่นะเพราะว่าที่หายไปก็คือ ยิงผึ้งร่ายทันทีอ่ะมันจะหายไปเลยถ้าเราเอาเป็นแบบนี้มาเห็นไหมเวลาเรายิงผึ้งมันต้องร่ายนะฮะเพราะฉะนั้นมันจะไม่ work นะ ก็ เนี่ยนะเห็นไหม คลิกซ้ายคลิกขวาเสร็จยิงผึ้งร่ายซะงั้นนะไม่ work เลย เพราะฉะนั้นถามว่าอันนี้ปลดดีไหม ในความรู้สึกนะส่วนตัวของเราแล้วว่าไม่ปลดอ่ะ ไม่คุ้มมากๆมันไม่ได้ใช้อยู่แล้วคงจะไม่มีใครใช้อยู่แล้วมั้งสายดินก็ไม่ต้องปลดนะ สายดินก็ปลดไปมันก็ไม่ work ปลดแบบอันแรกดีกว่ากุหลาบพิษอันแรกเนี่ยนะทั้งสองสายปลดกุหลาบพิษอันแรกอะ work สุดแล้วนะฮะ ตอบมานะฮะก้านไม้เลื้อยนี่อันนี้มันต้องใช้ฮงมุนถูกปะที่มันต้องใช้ craft อะซึ่งมันยังปลดไม่ได้ใน patch นี้เนาะเราก็ข้ามกันไปก่อนเนาะอันนี้ก็เช่นเดียวกันนะฮะมันเขียนว่าวิชาลับฮงมุนในตำนานมันไม่สามารถถูกค้นพบได้ก็ ข้ามไปก่อนเนาะเพราะปลดมันปลดไม่ได้อยู่แล้วนะถ้าเรามาดูสกิลยิงผึ้งกันบ้างสิ ยิงผึ้งเนี่ยถ้าปลดแล้วเนี่ยเขาบอกว่าจะสามารถไล่ทันทีโดยไม่ใช้ soul ขณะหลบซ่อนนะ ถามว่าคุ้มไหม คือมันต้องใช้แดนดิไลออนก่อนอ่ะมันถึงจะสามารถไล่ทันทีโดยไม่หลบซ่อนอ่ะนั่นก็หมายความว่าถ้าเราไม่ใช้แดนดิไลออนเราไม่หลบซ่อนอ่ะมันก็จะไม่ต่างจาก ไม่ต่างจากตอนที่เราไม่ปลดอ่ะนึกออกปะเพราะฉะนั้นปลดมาแล้วมันก็ใช้ไม่คุ้มอ่ะปลดมาแล้วมันใช้ไม่คุ้มเลยนะเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องปลดหรอกอันเนี้ย นอกจากว่าเงินเหลือจริงๆอ่ะ <laughs> ถ้าเงินเหลือจริงๆอ่ะค่อยปลดแต่ถ้าเกิดแบบว่าเงินจำกัดอ่ะไม่ต้องปลดอ่ะเอาไว้ไม่ต้องปลดเลยก็ได้อ่ะอันเนี้ย นะฮะยิงผึ้งแบบที่2เนี่ยไม่ work สุดๆเลยนะฮะ อย่าว่าแต่ปลดเลยแค่พื้นฐานมันก็ไม่ work แล้วเพราะว่าอะไรมันมี cooldown นะฮะ18 วินาที18 วินาทีนะ cooldown อ่ะคือเราใช้ไปครั้งนึงแล้วเนี่ยกว่าเราจะใช้ได้อีกครั้งนึงอ่ะ18 วิ นะ ไหนลองมาลองใช้กันดูอ่ะ เนี่ยยิงผึ้งเห็นปะ เนี่ยใช้ไปแล้วมี cooldown 18 วิ เห็นไหม cooldown ขึ้นมา18 วิอ่ะ มันไม่น่าใช้เลยอ่ะ เพราะฉะนั้นถามว่าปลดดีไหมอันนี้บอกได้เลยว่าไม่ปลดดีกว่านะฮะอย่าปลดเลยปลดมาแล้วมันก็เนี่ยความสามารถที่เพิ่มขึ้นคือไล่แก่ศัตรูที่ติดสถานะ stun ล้มน็อกดาวน์ ได้ เขาเรียกว่าอะไรอ่านไม่ทัน ไล่ได้โดยทันทีนะโดยไม่ต้องไล่ซึ่งมันก็ไม่คุ้มอยู่ดีเพราะว่าถ้าตอนนั้นมันติด cooldown อยู่มันก็จะใช้ไม่ได้อยู่ดีนึกออกมานะมาดูผึ้งแบบที่3มั่ง นะฮะแบบที่3สามารถใช้กับศัตรูที่ติดสถานะล้มน็อกดาวน์ได้โดยทันทีโดยไม่ใช้ soul ด้วย นะ สามารถไล่ได้โดยไม่ใช้ soul เฉพาะศัตรูที่ติดสถานะล้มน็อกดาวน์ stun อะไรเงี้ย ถามว่ามันโอไหมมันก็ฟังดูดีนะแต่พอเทียบกับอันแรกอะผึ้งอันแรกอะ ใช้ผึ้งอันแรกดีกว่าเพราะว่าผึ้งอันแรกยิงแรงกว่านะ และนอกจากนี้นะผึ้งอันแรกนะมันยังไปทำ combo กับไอ้นี่ด้วยนะ ไอ้อยู่ไหนหมอกสีฟ้านะหมอกสีฟ้ามันจะทำ combo กับผึ้งอันแรกได้นะฮะ เนี่ยเห็นไหม หมอกสีฟ้า นะอันนี้เห็นปะสามารถไล่ยิงผึ้งกระบวน51ทันที3วิโดยไม่ต้องไล่และเพิ่ม damage เป็น 500% ด้วยนะ ซึ่งมันจะทำให้ยิงได้แรงและรัวภายในเวลา3วิมัน combo กับหมอกสีฟ้าได้อันเนี้ยไอ้ผึ้งอันแรก นะ อันนี้ก็ combo ได้นะอันที่3เนี่ยแต่ว่ามันจะแล้วว่าผึ้งอันแรกก็ดีกว่าอยู่ดีแหละ จริงๆเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องปลดก็ได้ นะ สรุปว่าผึ้งทั้ง3อันอะไม่ต้องปลดก็ได้เพราะว่าปลดไปแล้วก็ไม่ช่วยอะไรเลยแบบเดิมก็โออยู่ใช้ได้อยู่ มาดูตัดข้อเท้ามั่งตัดข้อเท้าอันนี้ถ้าปลดแล้วจะทำให้สามารถใช้ skill ได้2ครั้งได้อย่างต่อเนื่องนะฮะแต่ว่ามันจะเพิ่ม cooldown เมื่อใช้ครั้งที่2เพิ่ม cooldown อีก12วินะก็หมายความว่าเราใช้กดไปแล้วครั้งหนึ่งถูกปะมันจะมี cooldown 18วิพอเรากดใช้อีกครั้งหนึ่ง cooldown จะเพิ่มมา12วิรวมทั้งหมดก็30วินาทีนะ มันก็จะสามารถเขาเรียกว่าอะไรใช้ skill นี้ขัดศัตรูได้2หลอดเลยเพราะว่ามันใช้ได้2ครั้งไงถ้าปลด มันก็ฟังดูคือมันก็ดีขึ้นอะถ้าปลดอะมันก็ดีขึ้นอยู่แล้วล่ะ นะแต่ถามว่ามันจำเป็นไหมเนี่ยต้องปลดอันนี้มันก็ไม่ได้จำเป็นอะไรขนาดนั้น นะฮะถ้าเกิดใครมีเงินเหลือก็อยากจะปลดก็ปลดได้แล้วแต่เลย นะ อันนี้เฉพาะแบบคนรวยๆคนเหลือเท่านั้น อันนี้ฟังอ่านดูแล้วยังไม่โดนเรามาดูวางระเบิดกันบ้างนะ วางระเบิดเนี่ยนะฮะ skill พื้นฐานของเขาเนี่ยก็คือว่า น็อกดาวน์เป็นเวลา3วินะซึ่งพอเราปลดแล้วเนี่ยจะทำให้สามารถผ่านน็อกดาวน์ได้เลยได้2หลอดเลยนึกออกมา ปกติ skill นี้เนี่ยเวลาใช้เนี่ยเรากดครั้งแรกเนี่ยมันจะเป็นการวางระเบิดนะฮะมันจะยังไม่ระเบิดกดครั้งที่2มันจะระเบิดตู้มซึ่งถ้าเราปลดเนี่ยกดครั้งที่2เนี่ยมันจะสามารถเขาเรียกว่าอะไรผ่านน็อกดาวน์อ่ะสามารถขัดได้ทีเดียว2หลอดเลยขัดบอสได้ทีเดียว2หลอดเลย บอสก็จะน็อกดาวน์ทันทีเลยมันก็ work นะ skill นี้ดีนะ เห็นปะ cooldown แค่18วิเองด้วยเทียบกับอันแรกแล้วอ่ะตัดข้อเท้าอ่ะ มันใช้น็อกดาวน์ได้2หลอดถูกไหมถ้าปลดอ่ะมันจะใช้น็อกดาวน์ได้2หลอดนะตัดข้อเท้าอันแรกอ่ะ แต่วางระเบิดอ่ะ cooldown มันแค่18วิไอ้ตัดข้อเท้าอันแรกอ่ะขัดได้2หลอดก็จริงแต่ว่าพอมันใช้ครั้งที่2อ่ะ cooldown มันเพิ่มขึ้นมาอีก12วิรวมทั้งสิ้นเป็น30วินะนึกออกปะ เห็นไหมแล้วดูตรงนี้พื้นที่แสดงผลของระเบิด พื้นที่แสดงผลของระเบิดเนี่ยมัน5เมตรนะเป็นวงกว้างรัศมีรอบตัวซึ่งดีกว่าอันแรกแน่นอนเพราะฉะนั้น ถ้าจะปลดระเบิดจ้า <laughs> ตอนแรกอ่านตัดข้อเท้านี่ฟังดูดีนะแต่พอมาอ่านระเบิดเฮ้ยระเบิดดีกว่านะก็ปลดระเบิดดีกว่า เห็นไหมปลดระเบิด cooldown แค่18วิเอง ไอ้ตัดข้อเท้าอันแรก cooldown ทั้ง2อันรวมกันใช้2ครั้ง30วิไม่ work นะฮะก็ไม่ work ถ้าเทียบกับอันนี้มันก็จะไม่ work นะฮะ เพราะฉะนั้นปลดระเบิดดีกว่าซึ่งระเบิดเนี่ยถ้าปลดเนี่ยมันจะสามารถโซโล่ วงกดนาริว2ได้ด้วยนะถูกไหมไอ้บอสตัวแรกที่มันต้องขัด skill อะให้ตรงจังหวะใช้ระเบิดก็ได้ จริงๆใช้อันแรกก็ได้นะก็ถ้าปลดอันแรกก็สามารถโซโล่ได้เช่นเดียวกันแต่อย่างที่บอก cooldown มันเยอะไงก็ปลดระเบิดดีกว่า อันนี้นะฮะปาระเบิด skill ถัดมานะฮะปาระเบิด ก็อันนี้ ถ้าปลดแล้วความสามารถของเขาก็จะคือว่าเพิ่ม damage แก่ศัตรูที่อยู่ในขอบเขตหนามเกาลัดนะซึ่งไอปาระเบิดเนี่ยถ้าเราปลด skill วางระเบิดเนี่ยอันที่2เนี่ยมันจะทำให้อันนี้ปลดไปด้วยนะใช่ไหมเพราะว่ามันเป็น ใช้สมุดเล่มเดียวกันไงปลดทีเดียวมันก็เลยได้2 skill เลยนะครับก็ถือซะว่าเป็นผลพลอยได้ก็แล้วกันนะปาระเบิดเพราะปกติก็ไม่น่าจะได้ใช้บ่อยกันสักเท่าไหร่นะฮะ skill ต่อมานะ ก็คือแดนดีไลออน อันนี้บอกได้เลยว่าไม่น่าปลดอะไม่น่าปลดอย่างรุนแรงเพราะว่าปลดไปแล้วทำไม ฟื้นพลังชีวิต 4% เมื่อสำเร็จฟื้น soul 4ในความรู้สึกของเราอ่านแล้วว่ามันยังไม่คุ้มอะปลดแล้วยังไม่คุ้มนะฮะ อันนี้ล่ะแบบลด damage ล่ะ แบบลด damage นี่เมื่อใช้ฟื้นฟู soul 12ในระยะเวลา6วินาที ฟังดูก็โอเคอยู่นะฟื้นฟู soul ตั้ง12แต่ถามว่ามันจะคุ้มกับเงินที่เสียไปไหมในการปลด นะฮะ ไม่แน่ใจว่าเมื่อใช้ฟื้นฟู soul 12เนี่ยหมายถึงว่าแค่กด 4ก็ฟื้นฟู soul เลยหรือเปล่าหรือว่าต้องให้มัน stealth ด้วยต้องให้มันล่องหนด้วยมันถึงจะฟื้นฟู soul นะอันนี้ไม่แน่ใจ นะฮะ แต่ถามว่าเราจะปลดไหมอันนี้เราว่าเรายังไม่ปลดอะนะ ยังไม่น่าจะคุ้มกับเงินที่เสียไปนะฮะในการปลดสักเท่าไหร่ เล่มนี้รู้สึกจะแพงด้วยปะ หรือว่าเล่ม2ว่าอันนี้จำไม่ได้นะสมมติที่ใช้ปลดเล่ม1หรือเล่ม2ไม่รู้ที่มันแพงๆนะฮะ อ่ะ ก็สรุปเลยก็แล้วกันเนาะ สำหรับ สายลมนะฮะสายลม skill ที่ควรปลดนะฮะก็คือนี่เลยกุหลาบพิษนะฮะแบบแรกนะคอมซอน1แล้วก็วางระเบิดเนาะวางระเบิด2 skill นี้เท่านั้นนะฮะที่ควรปลด ต่อไปเรามาดูสายดินกันบ้างนะฮะสายดินนี่ก็จะเหมือนกับสายลมแหละคล้ายๆกันนะฮะก็คือ skill กุหลาบพิษอันแรกเนี่ยต้องปลดนะฮะเพราะว่าอะไรเมื่อโจมตีติด critical จะฟื้นฟู soul 2มันจะทำให้เราสามารถยิงได้รัวๆยิงทานตะวันได้รัวๆ soul แทบจะไม่หมดนะฮะเรายิงสลับกันไปคลิกซ้ายคลิกขวาเงี้ยพอคลิกซ้ายมันติด critical มันก็จะฟื้นฟู soul 2ทำให้เรามี soul ไปยิงทานตะวันได้เรื่อยๆนะฮะ skill นี้ก็ดีเลยซึ่งปกติถ้าเราปลดเนี่ยปลดคอมซอน1เนี่ย ปลดสมมติปลดสายพึ่งคอมซอน1เนี้ยอันนี้มันก็จะปลดตามไปด้วยนะสายดินก็จะปลดตามไปด้วยอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเราใช้แค่เล่มเดียวมันก็ปลดได้ทั้งธาตุดินและธาตุลมเลยเนาะ ส่วนทานตะวันล่ะทานตะวัน นี่ ทานตะวันแบบแรกถ้าปลดแล้วจะทำให้ได้รับ damage เพิ่มขึ้นนะฮะต่อศัตรูที่ ติดสถานะพิษไม้เลื้อยก็คือจะยิงศัตรูที่ติดสถานะพิษไม้เลื้อยได้แรงขึ้นกว่าเดิมนั่นเองนะซึ่งอันนี้มันก็แล้วแต่นะว่าจะปลดหรือไม่เพราะว่า damage ที่เพิ่มขึ้นเนี่ยมันก็ไม่ได้เยอะอะไรมากนะประมาณ500แต่ว่าถ้าปลดก็ดีนะจะทำให้ยิงแรงมากขึ้นนะฮะนี่นะฮะ skill นี้นะ ว่าจะพืชดูดเลือดเมื่อตะกี้นะจะทำให้ศัตรูติดสถานะพิษไม้เลื้อยเนาะแล้วก็อีก skill นึง คำสาปบุปผานี้นี่กดตัว F ใส่ศัตรูศัตรูก็จะติดสถานะพิษไม้เลื้อยนั่นเองนะฮะจะทำให้ skill ทานตะวันแบบแรกยิงแรงขึ้นถ้าเราปลดแล้วนะ ก็แล้วแต่อันนี้ก็แล้วแต่นะถ้าว่าจะปลดหรือไม่แต่ถ้าเกิดคนที่ชอบเล่นสายดินประจำเนี้ยปลดไว้ก็ดีเลยนะฮะเพราะว่า skill F เนี่ยเรากดใช้ประจำอยู่แล้วปุ่ม F นะคำสาปบุปผา นะฮะก็จะยิงแรงขึ้น ส่วนทานตะวันแบบที่2นะฮะทานตะวันแบบที่2อันนี้ ถามว่าปลดไหม <laughs> แล้วว่าไม่น่าปลดเท่าไหร่ฟื้นฟู soul 3เมื่อโจมตีศัตรูที่ถูกสถานะ stun ล้มน็อกดาวน์ มันไม่ค่อย work อ่ะแล้วว่า ถ้าศัตรูไม่ติดสถานะล้มน็อกดาวน์มันก็ไม่ฟื้นฟู soul สิเนอะปะมันก็จะเหมือนกับไม่ปลดสรุปเลยนะฮะสายดินก็เหมือนสายลมนั่นเองปลดอันนี้นะฮะวางระเบิดก็ควรปลดกุหลาบอันแรกก็ควรปลดนะฮะส่วนทานตะวันอันแรกเนี่ย ถ้าปลดได้ก็ดีนะถ้าไม่ปลดได้ก็ไม่ต้องซีเรียสอะไรเนาะแต่ถ้าเกิดคนที่ชอบเล่นสายดินนะก็น่าจะปลดเนาะควรปลด เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะทดสอบกันสักหน่อยซิว่าปลดแล้วมันจะเป็นยังไงอันนี้ซื้อมาแล้วนะฮะคอมซอน1นะลองใช้กันดูว่ามันจริงหรือเปล่าที่บอกว่ายิงแล้วมันจะเร็วขึ้นอ่ะนะเดี๋ยวเราเปรียบเทียบให้ดู ยิง นี่นะฮะประมาณนี้นะความรวดเร็วความเร็วในการยิง เราลองมาดูแบบยิงผึ้งไปด้วยบ้างนะฮะยิงผึ้งไปด้วย มันก็จะประมาณนี้นะ ความรวดเร็วในการยิงอันนี้ยังไม่ปลดนะอันนี้ยังไม่ปลด โอเค เดี๋ยวเราลองมาดูสายดินกันบ้างยังไม่ปลดแต่สายดินนี่คือมันไม่ได้เพิ่มความเร็วอยู่แล้วนะนึกออกปะ ความเร็วในการยิงมันเท่าเดิมอยู่แล้วแต่ว่ามันจะเพิ่มอะไร ฟื้นฟูโซ2เมื่อติด critical นะ อันนี้เห็นไหมโซลด ไปเยอะเลยเห็นไหมสายดินโซลดไป ยิงไปโซมันก็หมดเลยแป๊บเดียวนะฮะ เดี๋ยวเราลองมาดูแบบ ปลดมั่ง
아직 사용할 수 없습니다.
นี่คือปลดแล้วลองมาเทียบกันสิปลดแล้วจะเป็นยังไง ทดสอบมา ทดสอบ skill เลย สายผึ้งก่อนนะสายลมก่อนนะ ยิงผึ้งนะ เต็มตัวยิง ไวขึ้นไหมเนี่ย ดูด้วยตาไม่ค่อยรู้นะว่ามันไวขึ้นหรือจริงๆหรือเปล่านะ จริงๆอาจจะไวขึ้นนั่นแหละแต่ว่ามันด้วยความที่เราดูด้วยตาอาจจะเทียบได้ยากอาจจะไวขึ้นแบบนิดนึงอ่ะ นึกออกไหม อันนี้คือยิงแบบคลิกซ้ายอย่างเดียวนะฮะไม่ยิงผึ้ง อีกทีหนึ่งสิ ยิงผึ้งไปด้วยไวไหม เราลองดูสายดินกันบ้างสายดิน เมื่อกี้นะฮะสายดินที่เรายิงไปเนี่ยโซหมด ด้วยความรวดเร็วเลยนะถูกปะ ที่ตอนก่อนที่จะปลดเนี่ยโซหมดเลยยิงยิงปุ๊บปุ๊บปุ๊บแป๊บเดียวโซหมดแล้ว นะ เราลองมาดูแบบปลดแล้วกำลังสีหลังปลดเป็นยังไง นี่คือหลังปลดอ๋อเห็นไหมโซมาเรื่อยๆเลยอ่ะดูดิ เฮ้ยนี่ไม่ได้กดหมอบแมวไม่ได้กดหมอบแมวฟื้นฟูโซด้วยนะเนี่ยไม่ได้กด F ด้วยดูดิ อุ้ย soul ไม่หมดนะ เฮ้ยดีอ่ะ เฮ้ยสายดินคือ work มากอ่ะ สายดินเธอรีบปลด <laughs> ใครต้องสายดินรีบปลดเร็วนะฮะ พยายามกดคลิกซ้ายบ่อยๆสลับกันอะไรอย่างเงี้ย แล้วถ้าเกิดเขาเรียกว่าอะไร สายดินก็ต้องเขาเรียกว่าอะไรนะ เพิ่มอัตรา critical ถูกด้วยถูกปะ เพราะว่ามันจะแสดงผลก็ต่อเมื่อติด cri มันจะฟื้นฟู soul 2เพราะฉะนั้นอัตรา critical เราต้องสูงนิดนึงนะ ถ้าเราอยากให้มันฟื้นฟู soul เยอะๆบ่อยๆอะไรเงี้ย นะฮะ สำหรับคลิปนี้นะฮะก็คงจะมีเพียงเท่านี้เนาะ เดี๋ยวเรา ไว้พบเจอกันใหม่นะฮะในคลิปหน้าเนาะ ถ้ามีอะไรก็จะนำมาทำคลิป ดีๆให้ดูกันอีกเนาะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะฮะ ก็สำหรับคลิปนี้คงจะมีเพียงเท่านี้ เล่นเกมกันให้มีความสุข อย่าลืมแปรงฟันก่อนนอน บ๊ายบาย